นี้น้าเล็ก แวะมาที่ร้านข้าวราดกระเทียมนะฮะ บ้านมามีกระต่าย นี่ฮะ นี่ลองชิมดูหน่อย นี่ฮะได้มาแล้วเป็นกล่องละ50 บาท ดูฮะสีสันน่าทานเลย มีพริกลูกโดด ให้มา5 ลูก จะไหวไหมเนี่ยแต่ว่าเนี่ยชอบกระเทียมเนี่ยราดกระเทียมเนี่ยเยอะมากๆเลย อ่ะมากินข้าวด้วยกัน อ่ะมาลองชิมดูสักหน่อย
ถ้าเป็นเมนูปั่นไม่ได้
อร่อยฮะ
ปั่นไม่ได้ ก็เมนูปั่นต้องปั่นสด
คือได้กลิ่นกะปิ นะ หมูก็เป็นหมูแบบ เหมือนหมูสามชั้นนะ
ก็วันจันทร์
มีมันติดโอเคเลย เดี๋ยวอันนี้น้าเล็กจิ้ม น้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มจะออก
ถ้าวันจันทร์อาจจะมีของ
เหมือนคล้ายๆซีฟู้ดนะ
OR เดี๋ยวจะได้เอาเครื่องมาให้
ออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง อร่อย
เดี๋ยวเดินไปดูรถก่อน
ก็โอเคโอเค
มันสูงไหมไหน สูงไหม สูงได้เล่นได้ใช่ไหม
ได้กระเทียมเต็มๆเลยนะ เขาไม่หวงกระเทียมเลยฮะ
อ๋อโอเคสูงอยู่ เล่นได้ เออมันสูง
ใครที่มาเดินตลาดนัดนะ อยาก
อันนี้800ไง
กินอาหารที่มันอร่อยอร่อย ต้องพยายาม
900บวกค่าส่ง
เลือกดีๆนะมันมีแบบ เยอะแยะมากเลยนะ แล้วก็พยายามเลือกไปเรื่อยๆเอาที่ชอบที่ชอบนะ
ได้ถึง50 โล
วันอังคารก็กินหมูกระเทียมวันนี้กิน
มันเลี้ยวได้
หมูผัดกะปิ ก็ถือว่าอร่อยนะ ร้าน
แม่แบบนึง
บ้านข้าวราดกระเทียมนะ
เหลือแต่น้ำ ซื้อหมดแล้ว พี่เปียบอกว่ารสชาติเหมือนกินที่บ้านเลย
50 บาทเท่านั้นเอง
บอกว่าใช่ติดแม่เอาพริกแกงมาจากที่นู่น
แต่ถ้าเรา เอากลับ2 อย่างเนี่ย60ถือว่าคุ้มเลยนะอิ่ม แน่นๆเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะว่างๆก็อย่าลืมฮะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเลย ทั้งวันอังคารทั้งวันศุกร์ฮะสุดยอด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ผมสวัสดีครับ